เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง
วันนี้เรามาเยี่ยมท็อปนะครับผมเราเคยมาถ่ายทำกัน ปีหนึ่งแล้ว มาดูว่า1 ปีผ่านไปอยู่ได้จริงไหม ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้บ้านอะไรนะฮะ
บ้านห้วยดินดำครับ บ้านห้วยดินดำธงชัยเหนือ ปักธงชัยโคราชครับ
อ๋อ อันนี้จากที่เราผ่านมาประมาณปีนิดๆเนาะที่เราเคยมาเยี่ยม
ครับปี ใช่ปีนิด
ตอนนั้นนี่ยังไม่มีบ้านเลย
ยังครับมีแค่เล้าไก่แล้วก็เล้าไก่สองเล้าตรงนี้
ครับ แล้วก็มาเช่าบ้านอยู่
เช่าบ้านอยู่ แล้วก็ทำสวนไปด้วย
ครับ
ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วก็เลี้ยงไก่ครับ
ที่ดินตรงนี้กี่งานนะฮะ
ตรงนี้3 งานครับ
ทำงานเป็นที่ที่เราซื้อมา
เป็นที่ที่ซื้อมา
อ๋อ
แล้วก็มาเริ่มทำ
ครับ
สวนทำอะไรเงี้ยครับ
ทำไมเลือกอยู่ตรงนี้ฮะ
ก็ตอนแรกมาตรงนี้สวย สวยแล้วก็ติดคลองมีคลองด้านหน้าครับ
ครับ
ก็เห็นแล้วก็ชอบ แล้วก็เลย ตกลงกันเอาตรงนี้แหละ
ครับ จากที่โล่งๆนี้พื้นไอ้บ้านนี่ก็เล่าเรื่องบ้านหน่อย
ครับ
มันเริ่มต้นซื้อบ้านมาอะไรยังไง
เริ่มต้นก็ ดูแบบก่อนครับว่าชอบแบบไหน ก็ค่อยๆต่อเติมตอนแรก <coughs> กะจะให้เป็นแบบหลังเล็กๆหน่อย ทำไปทำมาก็ เป็นอย่างนี้ครับเป็นบ้านไม้เก่า
อ๋อซื้อบ้านไม้เก่ามา
ใช่เป็นบ้านไม้เก่าที่เขาจะรื้อเงี้ยก็ไปเหมาหลังมาช่างก็เหมาหลังมา ครับ แล้วก็มา ทำแบบเรา
ครับ พื้นก็ถมนิดหน่อยพื้นบ้านเนี่ย
ถมครับถมขึ้นนิดหน่อย ประมาณ30 เซนครับ
ครับ
ขึ้นนิดหน่อย
สร้างเสร็จนานยังฮะเนี่ย
สร้างเสร็จประมาณ3 เดือนครับ 3-4 เดือน
อ๋อครับผม ก็ใช้เวลาสร้างพอสมควรเนาะ
ก็ ครับก็ต่อเติมไปเรื่อยๆครับมันก็ทำไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดหรือคุยกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยว่าเราจะมีบ้านอยู่นี่พาลูกพาเมียมาอยู่นี่คือตามนั้นเลยตอนเนี้ย
ตามนั้นเลยครับก็โชคดีหน่อย
นี่ก็อยากจะถามท็อปเนี่ยว่า จากอดีตที่เป็นครูเนาะ
<laughs> ครับ
เป็นครูแล้วอยากมาใช้ชีวิตอิสระแบบนี้
ครับ
มันอยู่ได้
อยู่ได้ครับอยู่ได้ก็ อย่างเลี้ยงไก่เนี่ยถ้าเกิดเราทำจริงๆก็อยู่ได้เพราะว่า
อืม
มีสัก100ตัวเอาที่เราพอเลี้ยงได้มันอยู่ได้
อืม
ก็ปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยแต่ว่า ถ้าเรามีงานอย่างอื่นทำหรือว่าเราเป็น ทำงานโรงงานเรื่องอย่างเงี้ยครับก็ทำคู่กันไปไม่มีปัญหาเป็นรายได้เสริมครับ
ครับ ครับ
เวลามันมีวิกฤตมีอะไรเงี้ยก็อยู่ได้
อือฮึ
ในช่วงที่ผ่านมานี่มันก็ เราก็มีหลายๆคนโทรมาครับ
อืม
ว่าอยากดูอยากอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นลักษณะของ การพึ่งตนเอง
ครับ อืม
ทำคู่กันไปครับเนี่ยครับ
อืม มันสอดรับกับสถานการณ์เลยเนาะพอมาเกิดไอ้โรคระบาดโควิดนี่เราคิดก่อนทำก่อน
ใช่ ใช่ใช่เราทำเราก็คิด
ออกมาก่อน
ว่าอยู่อย่างเงี้ยครับปลูกหาเลี้ยงหา
อ่า
ปลูกกินเองครับอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ของง่ายๆใกล้ตัว
เดี๋ยวทำไปดูไว้ที่อุดรูรั่วของตัวเองมีทำแชมพูสบู่
ครับ
แล้วพี่น้องที่จะมาทางนี้จะได้รู้ว่า
อันนี้เริ่มต้นครั้งแรกก็ทำไว้ใช้เองก่อน
ครับผม ใครมาอยู่ทางนี้จะได้เห็นมีอะไรบ้างฮะที่ทำเอง
ก็จะมี แชมพูครับ
ครับ
เป็นแชมพูมะกรูดแล้วก็จะมีอันนึงเป็นแชมพูมะกรูดอัญชัน
อ๋อ
ครับ อันนี้เริ่มต้นจากทำใช้เองก่อนนะครับเพราะ
ฮะ
ให้มันประหยัดอันนี้น้ำมันมะพร้าวครับ
ครับ
แล้วก็ยาสีฟัน
อืม
แบบผงนะครับ ไม่ได้
มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างอะยาสีฟัน
อันนี้ก็มี นะครับมีลิ้นทะเล คอยการพูอบเชยถ่านไม้ไผ่
อืม
เกลือสตุสารส้มสตุพิมเสนเมนทอนการบูนครับ
โอ้ ครับ
ก็ใช้แต่สมุนไพรไม่ได้ใส่พวกสารเคมี แล้วก็นี่ครับอันนี้สำคัญเพราะว่าจะอยู่ได้ก็ต้องมีตัวนี้
คือ
น้ำยาอเนกประสงค์
อ๋อ
ใช้ทุกอย่าง
ครับ
ใช้ซักผ้าล้างจาน เพราะถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้ด้วยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นครับ
อืม แสดงว่าพวกผงซักฟอกอะไรนี่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับ
เลยเอาของเราเองหมด
เอาของเรา
อ๋อ เหลือแต่สบู่ใช่ไหมที่ว่าจะทำ
ใช่เหลือแต่สบู่ครับเพราะว่า
มา
ยังไม่ได้สูตรแน่นอน
อืมและสิ่งที่เราอยู่ได้เนี่ยมันต้องอยู่ได้ว่าเราลดค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ครับต้องปัจจัยสี่ต้อง
พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด
ให้ได้ก่อนให้ได้ก่อนใช่ครับแล้วก็ค่อยไปคิดเรื่องอื่น
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เราอยู่รอด
เพราะมันเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะมีเงินเดือนที่มั่นคงแต่พอเรามาพึ่งเกษตรตนเองแบบนี้รายได้ลดลงเราก็ต้อง
ใช่
save ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ต้อง save ด้วย
อืม อันนี้เห็นว่าทำจำหน่ายได้ด้วยนะ
ใช่ครับก็ขาย ทำ มีลูกค้าประจำที่เขาใช้อยู่ครับ
อ๋อ แจ๋วเลย
ก็สั่งมาเรื่อยๆครับอันนี้น้ำมันมะพร้าวก็ได้ทำเรื่อย
ครับผม แสดงว่าได้ใช้เองแล้วก็ได้จำหน่ายด้วย
ๆได้ขายด้วย
อืม
ก็ทำประกอบกันไปมันทำเกษตรบางคนอ่ะคิดว่าปลูกผักเฉยๆปลูกผักแล้วก็ขาย
อืม
อย่างเดียวแต่จริงๆก็ไม่ใช่มันมีการแปรรูปครับ
ฮะ
แปรรูป ต่างๆเนี่ยเพิ่มมูลค่าดี
อืม ครับ
เราลองคิดหาวิธีทำเพิ่มผมว่ามันดีกว่าเราแบบ
อ่า
ปลูกอย่างเดียวขายอย่างเดียวเรามีเวลาว่างตอนกลางวันร้อนๆแล้วก็มาทำตรงนี้ครับ
ครับ
ใช่
นอกจากนั้นก็จะไปดูมีแปลงผักเล็กๆน้อยๆ
นี่แปลงผักด้านนู้นครับ
ที่ว่าแฟนปลูก
ครับ
ไอ้อัญชันเพื่อจะทำเนี่ยนะ
ทำ
ทำแชมพู
ใช่ครับ
ทั้งที่สามงานมันก็ดูจุ๋มจิ๋มดีเนาะ
ปลูก ใช่ครับก็ปลูกเล็กๆน้อยๆครับตอนเย็นๆก็เดินเล่นหยิบนู่นหยิบนี่
<laughs>
นี่กวางตุ้งเอาไว้กินผักบุ้ง
เนี่ยอัญชันนี่คือปลูกเพื่อจะทำแชมพูของเราเอง
ใช่ครับ นี่มีตรงนี้แล้วก็มีด้านหน้าครับ
อ๋อ
มีเยอะ
ครับ
นี่ปลูกไว้เยอะเพราะว่าทำเยอะ
มันก็จะเหลือที่ตรงหน้าบ้านเล็กน้อยเพื่อจะปลูกผัก
ใช่ครับอันนี้ก็เอาไว้กินเอง
อ๋อ ครับผม
เอาไว้กินเอง อันนี้ผักบุ้งก็ขายไปหลายรอบแล้วครับ
เอาได้ขายเหมือนกันนะ
ได้ขายครับ นี่ถั่วพุ่ม
ครับผม
มันญี่ปุ่น
อืม
นี่ผักปังครับต้นใหญ่แล้วยังไม่ได้ทำค้าง
ไอ้ระบบน้ำตรงนี้ใช้น้ำอะไรลด
มีน้ำคลองครับนะมีน้ำประปาหมู่บ้านแล้วก็มีบาดาล
อ๋อบาดาลเจาะไปแล้ว
เจาะแล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วไม่ได้เจาะมาครั้งที่แล้วพี่
ยัง
มีแตงโมอยู่ลูกหนึ่ง
ครับผม
<laughs> นี่ก็ทำ กะว่าเดี๋ยวต่อไปก็ วางระบบน้ำใหม่ทำบ่อตรงนี้ครับ
แต่ก่อนที่ท็อปจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าไปศึกษา ไปฝังตัวเองกับศูนย์ต่างๆ
ใช่ครับก็ไป
ศูนย์ปราชญ์หลายๆที่
ใช่ก็ ครับก็ไปอยู่เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องการปลูกผัก
ก็ไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง
แล้ว ไปอยู่ที่วนเกษตรเขากัน
อ่า
กับอาจารย์เกิดครับ
อ่า
แล้วก็ ศูนย์กสิกรรม
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
อ๋อ
ของอาจารย์อำนาจนะครับ
แล้วก็ไปดูงานอีกหลายๆที่
อยู่ปีมัน ครับก็มีงานที่ไหนก็ไปเรื่อยๆครับไปเจอคนรู้จักเจอเพื่อนเจอ
อ๋อ
เนี่ยครับก็ได้แลกเปลี่ยนได้อะไรมา ต้นไม้ต้นอะไรก็ ดูมาเพิ่มมาครับ
ช่วงเดินสายนี่คือลาออกจากงานแล้วหรือยัง
ลาออกแล้วครับ
อ๋อ
ลาออกแล้วแล้วก็ เอามาทำตรงนั้นเลย
แต่แฟนนี่ยังอยู่
แฟนเป็นครู
แฟนเป็นครูยังอยู่ไม่ใช่ว่าลาออกทั้งคู่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่าอันนี้ต้องวางแผนเหมือนกันใช่ไห้ม
ต องวางแผนเหมือนกัน
อ่าฮะถ้าออกทั้งคู่นี่ลำบากเหมือนกันนะ
ลำบากครับเพราะ มันก็ต้องมีรายได้
อ่า
ว่าเรามีครอบครัวครับก็ต้องมีมาหล่อเลี้ยงมาอะไร
ใช่ อือฮึ
ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วก็ค่อยๆทำไป
อืม ตอนนี้คือเราก็มาเป็นเกษตรกรเต็มตัวส่วนแฟนยังเป็นครูอยู่
ครับ
ยังมีเงินเดือน
ยังใช่ครับ
เราก็จะมีรายได้จากในเนี้ยในนี้บ้าง
ในนี้บ้าง
ครับผม งั้นต้องวางแผนกันนะฮะใครจะมาอยู่อย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมโลกสวยแล้วก็กระโจนออกมาทั้งคู่นี่ลำบากนะ
ใช่ครับ
นี่บาดาลขุดไปลึกไหมฮะเจาะไปลึกไหม
45 เมตรครับ
45 เมตรแต่เอารุ่นเล็กใช่ไหมท่อไม่ลึกไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับไม่ใหญ่ประมาณ อันนี้มันใช้แบบเป่าครับเพราะว่าน้ำข้างล่างมันน้อย
อ๋อ
ใช้ลมเป่า
ครับผม ใช้ในครัวเรือนเราก็ใช้ตัวนี้แหละ
แล้วก็ ใช่ครับเพราะก็ พอนะครับใช้รถใช้เนี่ย
อืม
รถต้นไม้ที่ผ่านมามันได้ลงแค่ต้นไม้เพราะว่ามันแล้ง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆปลูกไป
พูดถึงเรื่องรั้วหน่อย ทำรั้วขนาดนี้เพื่ออะไรป้องกันอะไรบ้าง
ป้องกันไก่ครับ
อ๋อ
ไก่ ไก่แล้วก็ พวกสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยครับ
งู
ใช่ ป้องกันได้
เพราะตรงนี้มันติดชุมชนเนาะไก่เพื่อนๆเขาจะเข้ามาเขี่ย
ครับ ใช่มันเคลียร์พวก
ผักเราบ้างอะไรบ้าง
เวลาเราสุมต้นไม้ไปครับจะกระจุยกระจาย
เพราะตอนปีที่แล้วพี่มายังไม่ได้ทำรั้วขนาดนี้
ใช่ครับจะได้เป็นรั้วนี่ใช่
ครับผม อันนี้ก็เป็นอนาคตต่อไปที่เราจะอยู่กับแปลงนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
ที่ดินสระแก้วก็จะไม่ได้ไปอยู่ปะ
แต่แก้วก็ไปครับ
ไปไปมามา
ไปมากะว่าปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ด้วย
อ๋อ
ทำให้เป็นป่าๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้รั้วด้านหน้ามีอะไรบ้างฮะมาดูนิดนึง ตอนนั้นยังไม่มีรั้วรอบขอบชิดขนาดนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เริ่มเป็นมาตรฐานสากลแล้ว
นี่ก็เป็นอัญชัน
อ๋อ
ที่ใช้ทำสมุนไพรทำอะไรเงี้ย
ครับ
ปลูกก็เยอะแล้วก็จะมีมะขามครับ
อืม
ปลูกไว้ตรงนี้เป็นมะขามปลูกเป็นรั้ว
ขามเปรี้ยวเหรอ
มะขามเปรี้ยวให้มันขึ้นมาประมาณนี้ครับ
สูตรชายาตาลำพันเอาด้วยไหม
อะไรนะครับ
จะเอารั้ว
ใช่
ชายาแบบตาลำพันอ่ะ
รั้วชายาว่าจะปลูกด้านข้างครับด้านข้างตรงนี้
อ๋อ ครับผม
ปลูกด้านข้างบ้านเพราะว่าให้มันเป็นพุ่มๆแน่นๆนะครับ
ครับ แต่กระเบื้องนี้ไม่ใช่เป็นกระเบื้องซื้อใหม่เนาะของเก่า
ไม่ใช่ครับของเก่า
ครับ
มือสองที่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ
อืม
เอามาแล้วก็แปะ
สูตร คันนี้เข้าท่านะ
ครับ
ถ้าคนที่บ้านติดในหมู่บ้านแล้วจะป้องกันไก่
ใช่ครับเพราะมันเป็น เพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกเนี่ยมันจะไม่ได้กินเลยถ้ามีไก่ ก็ลองเอา หาอะไรมาปิดดูครับ
แล้วมันกันงูได้ด้วยไงผมว่าดีนะ
ใช่ครับมี เนี่ยลดลงได้เยอะเลย 90%
อืมอ่า ตอนนี้ยังไปศึกษาเรียนรู้อะไรที่ไหนเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ตอนนี้ก็ถ้ามีก็ไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้มันเขายังไม่ค่อยเปิด
อืม
<laughs> ตอนนี้ถ้ามีที่ไหนมีงานมีอะไรก็ไปครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเรียนไปอะไรนะครับ
ครับ แต่ YouTube พี่ยังดูตลอดนะ
อะไรนะครับ
ดู YouTube
ดูครับดูไลฟ์สดดูอะไรดู
ตอนนี้ความรู้มันก็หาจาก YouTube ก็เยอะเนาะ
ครับตอนแรกผมก็จะปลูกไม้ป่าทีนี้ที่เรามันน้อยก็เลยลงพวกดอกไม้ไปด้วย
อ๋อ
อันนี้ต้น คูณชมพู
อ๋อ
คูณชมพู3ต้นต้นพยอม
อืม
นี่ครับ
อันนี้ล้อมมาเลยนะเนี่ย
ครับอันนี้ตอนมามันเป็นเหมือนเสาอะพี่
อ่าฮะ
มันไม่มีใบเลยมีใบนิดเดียว
เออไม้ล้อมขนาดนี้เขาซื้อขายกันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้จริงๆแล้วมันน่าต้นใหญ่อย่างนี้พยอมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท
และ
ใช่แต่ทีนี้ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน เป็นไม้ไม่สวย
อ่า
เขาเลยขายถูกๆให้ไม่กี่ร้อยครับ มันจะเป็นตรงเหมือนเสาเลย
ไม่มีกิ่งไม่มีใบเลย
ไม่มี เห็นตอนแรกคิดว่าต้นเสาครับ
เออ
เขาเลยขายถูกๆเพราะว่ามันทรงไม่สวยแล้ว
ครับ
ผมก็เลยเอา มาลงปุ๊บ มันเริ่มแตก
อืม
มันก็เริ่มแตกเอง
โหนี่ถ้าเป็นไม้สวยๆเนี่ยเขาขายกันเป็น2,000เลยนะ
ใช่ครับ ไม้สวยๆเนี่ยต้น
เออวงการไม้ล้อมนี่เขาท่านะ
ประมาณเนี่ยครับ
อ่าฮะ
โอ้ถ้ามีที่ทำไม้ล้อมปลูกป่าไว้เนี่ยคุ้ม
เออ
ครับ
บางคนเขาบอกว่าปลูกถี่ไปเลยปลูกป่า
ใช่ครับปลูกป่าก็ปลูกถี่ไปด้วยใช่ครับ
เพราะมันจะล้อมออกได้ไง เออนี่วงการไม้ล้อมเขาบอกว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรเนี่ย ล้อมออกก็ได้
จริงๆ ผมก็เริ่มปลูกอย่างเงี้ยครับผมก็จะเริ่มปลูกไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะตอนนี้ก็อาจจะมีจ็อบข้างนอก รับสอนนี่ครับ
อืม
แต่เราก็ปลูกเงี้ยทิ้งไว้เป็นในอนาคต
อืม อืม เราล้อมก็ได้เนี่ยเนาะคือปลูกไม้ป่าก็จริงอยู่แต่เราไม่ได้ว่าจะให้มันอยู่ตลอดไป
ถ้า เพราะ ครับ แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คนปลูกต้นไม้ป่าไม้อย่างเงี้ยครับมันไม่มีแล้ว
อ่า
มันน้อยมากเลยถ้าเทียบกับจำนวนคนนะครับ
ครับ
ต่อไปคนก็ต้องการ
อืม
แล้วมันเป็นไม้หายากไปเรื่อยๆไม้พยอมไม้อะไรพวกเนี้ยครับ พอผมไปตระเวนหาหลายร้านกว่าจะได้
เพราะพวกนี้มันอยู่ตามปั๊มน้ำมันนะ
เพราะว่า ใช่ เขาเอาเข้าปั๊มหมดตอนแรกอยู่ในทุ่งนาล้อมไปเข้าปั๊ม
อ่า ใช่
ไม้แคนาไอ้ พวกเนี้ยครับ
แคนาด้วย
ใช่
มะฮอกกานีก็ล้อม
ใช่ใช่ล้อม
เดี๋ยวนี้พยุงก็ล้อมกัน
ครับพยุงนะครับ
ใช่
อืม
ก็มีคนขอซื้ออย่างแปลงที่เขาปลูกถี่ๆเงี้ย ต้นละ400-500นะ ต้นพยุงอายุแค่2 ปีเอง
อ๋อ
อันนี้มีอีกอันหนึ่งที่เป็นรายได้ของเราหล่อเลี้ยงคือการเลี้ยงไก่ไข่
ใช่ครับก็ยังอยู่ที่มาครั้งที่แล้วครับ
อ๋อ
ก็ยังเลี้ยงอยู่
อาหารก็ยังทำเองเหมือนเดิม
ทำเองเหมือนเดิมครับทำเองผสมเองทำหยวกทำอะไรเองเหมือนเดิม ก็ มัน คิดว่ามันไม่ใช่งานมันก็อยู่กับเราตลอดอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นแบบ
ครับ
เหมือนเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลี้ยงมันไปทุกวันมันก็ไม่ให้รายได้มีรายได้เรา
ครับ อย่างในคอกนี้ก็ประมาณกี่ตัวเนี่ย
ประมาณ80ตัวครับ
ไอตัวที่ว่ามาถ่ายปีที่แล้วก็ยังอยู่
ที่ อยู่ในนี้ครับตัวที่ปีกหลุดๆเนี่ยครับมันเริ่มแก่แล้วครับ
อ๋อ ครับ ไข่น้อยลง
ไข่น้อยลงแต่ว่าถ้าหน้าหนาวหน้าอากาศดีๆก็จะไข่
อ๋อ
แต่มันก็ยังไข่อยู่นะครับเพราะว่า มีเปอร์เซ็นต์ไข่อยู่
อือฮึ ไอการทำอาหารให้เองนี่มันลดค่าใช้จ่ายไปเยอะไหม
ลดค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่งครับ
แต่หมายถึงว่าไก่มันก็ยังไข่ดีไหมถ้าเทียบกับอาหาร
ถ้าเทียบกับหัวอาหารมันอาจจะ
สำเร็จอ่ะ
drop ลงมานิดนึงแต่ว่า มันประหยัดค่าอาหารเรา
อ๋อ
ยิ่งเราให้หยวกกล้วยให้อะไรเยอะครับ
ครับ
เนี่ยเราก็โยนหญ้าโยนอะไรให้กิน
อืม
ตอนเช้าโยนเช้าเย็นโยนหญ้าให้จิกเล่น
แล้วยังปล่อยให้ออกมาเดินเล่นไหม
ปล่อยครับปกติปล่อยแต่ทีนี้ตอนที่เขามาทำบ้านเนี่ยเพื่อความมันไม่สะดวก
อ๋อ
เวลานั้นเราก็ปิดเข้าไปโยน
ครับ
ปกติปล่อยตรงเนี้ยครับ
ให้มันเดินรอบๆนี้
ล้อมเนี่ยใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดปล่อยก็ได้เพราะใช้เสาปักเอา
มัน
ก็ปล่อยมันเอาออกเดิน
ตอนนี้เรามีไอ้รั้วกระเบื้องแล้วก็น่าจะปล่อยได้กว้างขึ้นไหม หรือมันจะไปเขี่ยผักเอา
มัน ไปนู่นครับ
อ๋อไปเขี่ยผัก
ไปเขี่ยผัก
ครับผม
ไปจิกจิกพวกผักบุ้งอะไรเงี้ยครับ
อืม นั้นคนจะออกมามันก็ต้องมีเหมือนกับมีบางอย่างที่จะมีรายได้จากอะไร
แต่ ใช่ใช่
มันต้องพึ่งบางอย่าง
ต้องใช่ครับต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเออมันเป็นรายได้ที่อยู่ได้
อ่า
เพราะว่าการมันมีค่าน้ำค่าไฟมีทุกอย่าง
ครับ
เราใช้ทำ
บางคนก็อาจจะเอาเห็ดนะ
ใช่เห็ด
บางคนใช้เห็ด
เห็ดเนี่ยก็ น่าสนับสนุนเพราะว่า อย่างหนึ่งคือ ได้เก็บทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิดใน
อือฮึ
แบบทำโรงเรือนสักสองโรงเรือนนะครับใหญ่หน่อยนะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อย เออ อยากไปศึกษาเรื่องเห็ดอยู่เหมือนกัน
อืม
ครับ ทำเรื่องเห็ด
ครับ แล้วมันก็คนจะมาอยู่อย่างนี้ต้องมีบางอย่างที่จะเป็นรายได้ให้กับ ครอบครัวยังไง
ใช่ครับ
อืม
แต่ไข่เนี่ยขายได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราแบบขาย กินด้วยขายด้วยอยู่ได้แน่นอนครับเพราะว่าลองมาแล้ว <laughs> ดีกว่า
อย่างณวันเนี้ยมันได้วันละกี่แผง
ช่วงนี้ก็วันละแผง
อ๋อ
เพราะมันขายมันอย่างหนึ่งคือ ป่วยตอนเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนนะครับแล้วก็เพิ่งหาย
อืมครับผม เรากินด้วยอยู่ด้วยขายด้วยนะก็อยู่ได้เลย
อยู่ได้ครับ
แต่อย่างที่บอกนะมันก็ต้องทำเรื่องแชมพูสบู่ยาสีฟันลดค่าใช้จ่ายไปด้วย
ใช่ทำไปด้วยคู่กันไปหลายๆอย่างมันก็เป็นพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็ชินครับ
รวมถึงอันนี้ด้วยป่ะเหล้าบุหรี่เที่ยวกลางคืน
ใช่ไม่ ไม่นะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อยู่นี่
ถ้าคนมาอยู่แบบพอเพียงแล้วยังไปเที่ยวกลางคืนอยู่มันก็ไม่ใช่แล้วนะ
ถ้า ไม่ใช่บางทีมันเราอาจจะลืมเรื่องนี้ไปเลยถ้าเกิดเรามาทำตรงเนี้ย
อืม
ความสุขมันเปลี่ยนไป
ครับ
ครับความสุขมันเปลี่ยนไป
หมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยยังมีไปดื่มบ้างหรือป่ะ
ดื่มครับก็ดื่ม
สมัยทำงานข้างนอกอ่ะ
ดื่มครับดื่มกินกินเหล้าสูบบุหรี่เป็นธรรมดาแต่ว่าพอเราแบบ
อ่า
เรามีความสุขกับอันนี้แหละ
อ่า
เราก็ไม่อยากไปทำอะไรแบบนั้น
อืม
อืม ก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ
นั้นไอ้แม้แต่รายได้มันอาจจะลดลงไปจากไม่ได้เงินเดือนประจำแต่คือค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ได้ไหลออกไป
แล้ว ใช่ครับ
อ่า
ไม่ไหลออก
ถ้ามาเลี้ยงไก่ไข่วันละแผงแล้วไปกินเหล้าสูบบุหรี่
ไม่ได้
เที่ยวกลางคืนมันไม่แมทกันแล้ว
ครับแต่มัน ก็จะไม่ค่อยเข้ากับ เราอยู่อย่างนี้บางที เราทำของกินเอง
อืม
เราทำอย่างเงี้ยออร์แกนิก
เอาแล้วเขาถามว่ามันจะมีความสุขเหมือนเก่าไหมล่ะไม่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนไม่ได้ไปก๊งไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
อ๋อก็ความสุขมันก็เปลี่ยนไปแต่นานๆทีมาเจอกันอย่างนี้ก็ได้
อ่า
เพื่อนมาหาอะไรเงี้ยครับก็มีมาดูมาเที่ยวอะไรเงี้ยคนรู้จักครับ
อืม
ก็สังสรรค์นิดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าออกไป เฮฮาทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ก็อยู่อย่างนี้ก็ความสุขเรามีความสุขกับตรงนี้ก็อยู่แบบนี้ครับ
อืม
บางทีไปอยู่ข้างนอกนานๆก็ อยากกลับ
<laughs>
<laughs> อยากกลับสวน
ไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรก็ยังมีบ้าง
มีบ้างครับเป็นปกติ
อ่า
แต่ก็อยู่ข้างนอกนานๆมันก็ เริ่มเบื่อ
ครับผม
อยากมาอยู่อย่างนี้มากกว่า
อืม ฮะฮะ อันนี้ก็เป็นความฝันได้เป็นตามจริงนั้นนะฮะ
ครับ
พาครอบครัว พาแม่พาเมียมาอยู่นี่หมดแล้ว
ครับแม่ก็มาอยู่ด้วยกันครับ
ครับผม
ทำนี่อยู่
โอเคแล้วนี่ก็ถือว่า อยู่ได้ยาวเลยบางคนก็อาจจะก้าวออกมาต้องดูจังหวะตัวเองด้วยเนาะ
เนี่ยปลูกไว้ของกินก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับมี ฟักทองญี่ปุ่นมีกระเจี๊ยบแต่ว่ามันก็เริ่มตายๆแล้วเนี่ยกระเจี๊ยบกินไม่ทัน
ที่ก็หย่อมหนึ่งเองเนาะ
ครับ ปลูกทุกอย่างครับ
ก็พอกิน
กินที่มันกินได้
ครับผม โอเคอ่ะท็อปมีอะไรฝากเห็นว่ามีพวก คนสนใจเข้ามาเยี่ยมยามเยอะเลยช่วงโควิดเนี่ย
ใช่แต่ ครับช่วงตั้งแต่คลิปแรกออกไปปีที่แล้วครับ
อ่า
คนเขาก็สนใจโทรมาเข้ามามีหลายคนครับ
อ๋อ อืม
คนที่ชอบเหมือนกัน ก็ต้องลองลงมือทำดูครับ
อืม
แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆบางทีแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเลี้ยงไก่เนี่ยโทรมาถามว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงไงบางทีเขาเอาสูตรเราไปก็ทำไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามพื้นที่ครับ
ครับ
ตามอากาศตามอะไร
ถ้าย้อนไปเมื่อสักหลายปี2-3 ปีที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่แบบนี้ ยังใช้ชีวิตเหมือนที่เคยทำเนี่ย แล้วเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยมันก็คงจะอารมณ์ความรู้สึกแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับก็คงจะอีกแบบหนึ่ง
อ่า แต่อันนี้มันเหมือนเราเตรียมการมาก่อนแล้วว่าเราจะกลับมาอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วพอช่วงโรคระบาดโควิดระบาดมา มันก็คือเรารับพอดี
ใช่ครับก็อยู่ก็เป็น แบบการใช้ชีวิตเราไปเลยเราก็อยู่แบบเราไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรอยู่แล้วครับ
อืม อืม แต่ถ้าตอนนั้นยังทำงานอยู่ที่สระแก้วเป็นครูอะไรอยู่อาจจะกระทบบ้าง
ก็มีอาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับ
อือฮึ ถึงว่าช่วงโควิดเนี่ยคนหันมาทางนี้สนใจทางนี้มากเลย
ใช่ครับก็ มีคนโทรมาเยอะช่วงโควิดนี่ก็เยอะเยอะหน่อยครับเพราะว่าเขาอยากเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็แสดงว่ามันเป็นทางรอดเนาะ
ใช่
วิถีนี้คือทางรอด
มัน ครับผมก็ ทำให้มันเป็นชีวิตของเราเลยทำให้มันเป็นวิถีชีวิตธรรมดาที่เราใช้ทุกวัน
อืม
มันก็เป็นเหมือนกับเราตื่นมาอาบน้ำเงี้ยครับ
ครับ
เราตื่นมาเขาทำสวนเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยก็ค่อยๆทำไป
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน